สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะแฮปปี้นิวเยียร์ค่ะ o ูดนิดโอนนะคะในภาษาสวีเดนค่ะจากช่องพากาศหอมหอมสวีเดนค่ะเข้ามาทักทายพูดคุยกันค่ะวันนี้เรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปในปีเก่าๆค่ะเรามาต้อนรับความสุขกันตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปทุกๆท,ท่านเลยจ้า f อที่น่ารักนะคะ ก็วันนี้ผักการหอมจะมาพูดถึงเรื่องเหตุผลที่คุณเรมโบ้ขอเลื่อนง,งานแต่งค่ะเอ่อก็หลายๆท่านก็พอทราบแล้วเนาะว่าผักการหอมเนี่ยได้มั่นกับคุณเรมโบ้ในวันที่12ตุลาคมพศห2สอง 62. ค่ะเราได้มั่นกันในป่าเห็ดนะคะพยานรักของเราก็ เป็น FC ที่น่ารักนี่แหละค่ะก็ผักกาดหอมได้ลงคลิปไปนะคะก็ลองย้อนย้อนไปค่ะเรามีคลิปให้ชมค่ะนั่นแหละหลังจากที่เรามั่นกันแล้วนะคะแอ่อแลนที่เราจะแต่งงานก็คือเป็นช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วค่ะอ่าคุณเลมโบบอกว่าเดี๋ยวเราไปขอขมาแม่ที่เมืองไทยค่ะแล้วก็เอาคุณย่าไปด้วยค่ะทีนี้มันมาเเป็นโรคระบาด ไอ้โรคโควิด -19 เกซะก่อนค่ะในการเดินทางก็ไม่สะดวกนะคะค่ะจากนั้นคุเรมโบก็เลยถามว่าแต่งกันในช่วงไหนดีพากานพากันหอมก็เลยบอกว่าเอาช่วงปีใหม่ไหมค่ะคุเรมโบก็บอกว่าโอเค أ, ถ้างั้นก็เลือกเอาแล้วกันว่าวันที่31มสอา่าธันวาคมวันสิ้นปีหรือว่าเป็นวันที่1มกราคม วันต้อนรับปีใหม่ผการหอมเลือกวันที่หนึ่งแต่คุณเลมโบก็บอกว่าเออเป็นวันที่สามสิบเอ็ดไหมพอเราแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วก็เป็นวันใหม่แล้วก็เอ,อ่อตอนรับวันใหม่กันเงนี้ยผการหอมก็เอออะไรก็ได้ยังไงก็ได้ค่ะก็ะการหอมก็เลยได้ลงเฟซบุ๊กไปนะคะว่าเออวันนี้อาจจะเป็นวันสําคัญของเราค่ะเอ,อ่อ ค่ะจากนั้นก็วันนี้แหละค่ะเป็นวันที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะแต่งงานกันค่ะการแต่งงานของเราเราก็อยากจะทําแบบเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ารกักดศหอมกับคุณเลมโบก็นําวิถีชีวิตแบบพอเพียงมาปรับใช้กับชีวิตอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าไม่ไดยรู้จักประเพณีอะไรหรอกนะคะรู้ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทําอะไรที่มันเสียหายก็บอกคุณเลมโบว่า เออก็จัดเรียบๆง่ายๆค่ะเอาอยัางไงก็ได้ค่ะก็บก,ก็คิดว่าเอาอย่างนี้ไม่ล่ะก็แค่เดินเข้าโบสแล้วก็จดทะเบียนสมรสเท่านั้นก็พอแล้วคุณเลมโบบอกว่าคงไม่ได้เพราะว่าครอบครัวเขาเขารับรู้แล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงเนี้ยการจัดงานแต่งอะไรเนี่ย ช่วงนี้คือถ้าจะมีงานกินเลี้ยงจัดงานอะไรเงี้ยเขาไม่ให้เกิน8คนค่ะแล้วคุณลัมโบก็เลยบอกว่าเ,เขาได้เลิกแล้วเพราะว่าคุณปู่กับคุณย่าเขาแต่งงานกันวันนี้ก็คือวันที่22กับ23เนี่ยเขาเรียกว่าพิงคือเป็นเดือนพฤษภาค่ะพฤษภาตอนนั้นก็ดอกมุ่งดอกไม้ใบไม้ก็แตก สวยงามอะเริ่มเริ่มสวยงามคือเริ่มแต่ขึ้นมาก็คุณเลมโบบอกว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันมงคลละเลิกที่คนรุ่นโบราณเขายังนับถืออยู่ว่าช่วงเนี้ยวันเนี้ยเขาจะแต่งงานกันคือเป็นวันมงคลนะคะก็ยังไงก็ได้คะ่ะ พักการหอมคือไม่แต่งก็ได้คืออยู่ทุกวันนี้มันโอเคที่สุดแล้วเราก็อายุมากแล้วเราไม่จําเป็นที่จะต้องมานั่งแต่งแต่คุณแลมโบบอกว่าเขาอยากจะทําให้มันถูกต้องเพราะว่าการแต่งงานในในความคิดของคุณแลมโบเนี่ยเขาไม่ใช่ว่ามานั่งผูกข้อ,ม,ขอมือแล้วก็แล้วก็จะให้ค่าสินสอดพักการหอมก็พักการหอมไม่ได้เรียกร้องอะไรคะ่ะ แต่ว่าคุณเลมโบเขาบอกเขาอยากจะทำให้มันถูกต้องเพราะว่าการแต่งแล้วก็จดทะเบียนสมรสเนี่ยมันมันสำคัญค่ะก็เขามองเห็นความสำคัญค่ะเขาก็อยากให้ความสำคัญกับผักกาดหอมค่ะเพราะว่าตอนนี้ผักกาดหอมกับคุณเลมโบเนี่ยในภาษาสวีเดนเขาเรียกว่าซัมบูนะคะซัมบูนี่ก็คือเป็นแฟนกันที่มาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าผักการหอมเนี่ยยังอยู่บ้านพักของพักการหอมแล้วก็คุณเลมโบไปมาหาสู่อย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าแซบูค่ะถ้าเราได้แต่งงานนั่นก็คือเขาเรียกว่ายิบยิบก็คือการแต่งยิบคือการแต่งงานกันจากนั้นเราก็จะเรียกกันแบบผัวเมียก็คือมันฟู ในประเทศสวีเดนถ้าไม่จดทะเบียนสมรสกันเขาไม่ได้เรียกว่าผัวเมียนะคะถ้าใช้คำว่ามันหรือฟรูก็จะมีคนถามว่าคุณแต่งงานกันแล้วเหรอถ้าไม่อยากหน้าแตกก็อย่าใช้คำนั้นค่ะเพราะฉะนั้นผักการหอมกับคุณเลมโบเนี่ยเราเป็นแค่คู่มั่นค่ะเราเป็นแค่แฟนกันค่ะถ้าเราใช้คำว่าผัวเมียเมื่อไหร่จะมีคนถามค่ะว่า เราจดทะเบียนสมรสกันหรือ,อยังการจดทะเบียนสมรสมันสำคัญค่ะสําหรับาการหอมแล้วคือสำคัญที่ว่าคุณลมโบเขาจะทำทุระอะไรแทนาการหอมได้เยอะนะคะอย่างสมมติว่าเออหลานาการหอมลูกหลานอยากแกมาสวีเดนคนไทยอยากแกมาสวีเดนแต่ซึ่งซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกับาการหอมนะคะมันง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณเลมโบจะการันตีให้ได้ค่ะนี่ก็คือการที่เขาการันตีเราให้อยู่ให้อยู่บ้านหลังนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะก็ต้องขอขอบคุณเขาค่ะที่เขาพยายามนะคะภการหอมไม่เคยคิดว่าคุณเลมโบเนี่ยจะหลอกลวงอะไรค่ะถ้าหลอกลวงขอแค่นี้ก็มันมันที่สุดในชีวิตแล้วค่ะก่อนที่คุณเลมโบเขาจะ บอกเลื่อนงานแต่งนะคะเขาก็พาภัการหอมไปไปแบงค์ค่ะซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ภักการหอมได้รับข้อตอบรับจากแม่ขวัญสวีเดนนะคะในวันนั้นแหละค่ะได้รับได้รับความช่วยเหลือจากแม่ขวัญแล้วก็โอเคว่าเงินจากการสร้างรายได้จาก Youtube เนี่ยจะเข้ามาในบัญชีของภักการหอมแล้วนะคะ ก็ดีใจค่ะในวันเดียวกันกันกบที่คุณเลนโบ้พาผักกาดหอมไปไปแบงค์เพื่อโปะลดกระปุกลุกให้ผักกาดหอมนะคะผักกาดหอมผนมาหนึ่งปีกับ8เ,เดือนค่ะแล้วก็ยังค้างค่าผลดาวต่ออะไรค่าผลยังต้องผลต่อไปอีกอปีกับ4เดือนค่ะเพราะว่าผักกาดหอมดาว เอาไว้สามปีค่ะคุณเลมโบไปโปะให้หมดเลยค่ะเพราะว่าคุณเลมโบบอกว่าทําไมจะต้องมานั่งเสียดอกเบี้ยค่ะเขาไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็พาไปโปะเลยค่ะตอนนั้นก็สามหมื่นกว่าโคนสามหมื่นกว่าโคนนี่มันเยอะสําหรับผักกาดหอมนะเพราะในตอนนี้คือผักกาดหอมเนี่ยอาราเบียเลิศก็คือ,อคนตกงานแหละไม่ได้ทํางานค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ตกงานคือลาออกจากงานแล้วย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงว่า ไม่มีงานทำนี่แหละค่ะค่ะคุณเลมโบก็เลยไปไปโปะให้ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทถ้าเราไม่ได้ทำงานมันก็มันก็ยากอยู่นะคะตอนนี้กระปุกลูกก็เป็นไทยค่ะแล้วคุณเลมโบก็มาบอกเลื่อนงานแต่งแล้วเขาเป็นคนคิดรอบครอบค่ะกลัวผระกาศหอมจะคิดมากผระกาศหอมไม่เคยคิดอะไรที่ว่าคุณเลมโบจะ ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อไม่ซื่อสัตว์ต่อคำพูดเลยนะเขามีอะไรที่ผักกาดหอมมั่นใจมากคุณเลนโบวเป็นคนที่ตรงตรงห่ำหามตรงๆค่ะเออเขาก็เลยบอกว่าคุณจะคิดมากนะถ้าผมไม่มีแผนการที่จะใช้ชีวิตร่วมผมจะไม่ไม,ไม่ไม่จ่ายตรงนี้ให้คุณเพราะว่าอีกปีกว่าคุณถึงจะจ่ายหมด ค่ะแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะวันเป็นวันแดงนะวัน22-23ิอ่สพฤษภาคมเนี่ยเขาเรียกว่าพิงค์เบิร์ลบก็คือเป็นวันมงคลนี่แหละค่ะก็เราลอกันต่อไปค่ะอะไรจะใช่มันก็ใช่อะไรจะไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แต่อยู่กันแค่นี้ก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าคุณเลมโบดูแลขากาดหอมได้อยู่แล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท,ท่านเลยนะคะที่สอบถามเข้ามาทาง Facebook ด้วยนะคะพักการหอมก็ถือโอกาสบอกตรงนี้ละกันค่ะอธิบายใน Facebook มันอธิบายยากกว่าที่จะมาคุยกันใน YouTube นะคะแบบนี้แหละคะะ่ะพักการหอมก็ขอขอบคุณทุกๆท,ท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะก็ปีใหม่แล้วเนาะโชคดีปีใหม่ค่ะ โชคช่วยโอชัยให้สมหวังดีดังมุ่งมากปรารถนาปีใหม่นี้มีแต่สุขทุกที่วาค่ะปรารถนาสิ่งใดสมใจปองค่ะให้ร่ำรวยเงินทองและยศศักดิ์มีคนรักมากมายดาดเดินทําสิ่งใดให้มีแต่ราบรื่นอายุยืนปลอดโลกปลอดภัยทุกท่านจ้าโชคดีมีความสุขค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ